สวัสดีครับ เรามาดูภาพรวมและก็การใช้งาน evo โฟร์ เบื้องต้นนะครับ function แรกครับ การทำ Stereo Linking กรณีที่เราต้องการให้ Channel หนึ่ง และ สอง รวมกันเป็น Stereo เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Channel หนึ่ง และ สอง พร้อมกันนะครับ ตอนนี้ สอง Channel จะลิงก์กันเป็น Stereo และก็สามารถตั้ง gain ไปพร้อมกันและก็เท่ากันได้ครับ และกรณีที่ต้องการยกเลิกการทำ Stereo Linking ทำได้โดยการกด Channel หนึ่ง และ สอง พร้อมกันอีกครั้งครับ ตอนนี้ สอง Channel ก็แยกจากกันเป็นอิสระครับ function ถัดมาครับ การจ่ายไฟ Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์ กรณีที่เราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เสียบเข้าที่ Channel ที่ หนึ่ง เราสามารถจ่ายไฟให้ Channel ที่ หนึ่ง ได้โดยการกดที่ Channel หนึ่ง แล้วกดปุ่ม Phantom สี่สิบแปด โวลต์ ครับ ตอนนี้ไฟ Phantom ก็จะจ่ายไปที่ Channel หนึ่ง และกรณีที่เราต้องการจ่ายที่ Channel ที่ สอง เราก็ให้ทำการกด Channel ที่ สอง แล้วก็ตามด้วยปุ่ม สี่สิบแปด โวลต์ ครับ evo โฟร์ สามารถจ่ายไฟ Phantom แยกกันอิสระ สอง Channel นะครับ หากต้องการปิดไฟ Phantom นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งครับ อันถัดมาครับ Instrument Input ช่องนี้จะลิงก์ไปที่ Channel ที่ หนึ่ง นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเสียบกีตาร์หรือเบสเข้าไป Channel ที่ หนึ่ง จะถูกแทนที่ด้วย Input นี้ทันทีครับ อันถัดมาครับ ช่อง Headphone Output เมื่อเราเสียบหูฟังเข้าไปในช่อง Headphone Output นะครับ evo โฟร์ จะทำการ mute เสียงของ Monitor Output ทันทีครับ function ถัดมาครับ ก็คือ Monitor Mix จะเป็นการ balance ระหว่างสัญญาณ Input และก็สัญญาณ Output ที่มาจากซอฟต์แวร์หรือว่า ดี เอ ดับเบิลยู นะครับ เราสามารถตั้งค่า Monitor Mix ได้โดยกดปุ่ม Monitor Mix ครับ แล้วก็หมุน knob ไปด้านซ้ายมือกรณีที่เราต้องการฟังเสียงจาก Input เท่านั้น แล้วก็หมุนไปที่ขวาสุด กรณีที่เราต้องการอยากฟังเสียงจากซอฟต์แวร์หรือ ดี เอ ดับเบิลยู เท่านั้นครับ function ถัดมาครับก็คือ Monitor Pan กรณีที่เราต้องการ pan ลำโพง Monitor ซ้ายขวานะครับ เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Monitor Mix ค้างไว้ แล้วก็หมุน knob ไปด้านที่เราต้องการปรับ balance นะครับ หรือจะปรับไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันถัดมาครับ ก็คือ Volume Control กรณีที่เราต้องการปรับความดังของ Monitor Output หรือว่า Headphone นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Volume Control แล้วก็หมุน knob นะครับ ปรับระดับความดังที่ต้องการได้เลยครับ ฟังก์ชันถัดมาครับ ก็คือการ Mute ก็คือการปิดเสียงชั่วคราว กรณีที่เราต้องการปิดเสียงจาก Input ที่ หนึ่ง ชั่วคราวนะครับ ให้กดปุ่ม Channel ที่ หนึ่ง ค้างไว้ครับ แล้วปุ่มที่ หนึ่ง จะกระพริบนะครับ ตอนนี้เสียง Channel ที่ หนึ่ง ก็จะถูก mute ไว้นะครับ เช่นกันครับ Channel ที่ สอง ถ้าเราต้องการ mute เสียง แล้วก็กดปุ่ม Channel ที่ สอง ค้างไว้ ต้องการยกเลิกการ mute ก็กดค้างไว้อีกครั้งครับ กรณีที่ต้องการ mute เสียงที่ Monitor Output หรือว่า Headphone นะครับ ให้เรากดปุ่ม Volume Control ค้างไว้ แล้วไฟที่ปุ่ม Volume Control ก็จะกระพริบ หากต้องการยกเลิกการ mute เสียงที่ Output นะครับ ให้กดปุ่มเดิมค้างไว้